รีวิวกันต่อกับเลเซอร์ 2 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ส่วนมากจะใช้งานสถานที่ใหญ่ๆนะฮะ พวกผับนะครับผม ขนาดกลางขนาดใหญ่นี่ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ 2 วัตต์นะครับ แสงนี่สวยงามแน่นอนฮะ รุ่นนี้แรงมากนะครับ บอกเลยครับผม ยังไม่มีที่ไหนขายในเมืองไทยนะครับ ก็ใช้งานกันไม่กี่ที่นะฮะ ก็จะมีแพรเทคที่บึงกาฬแล้วก็รถบัส แล้วก็มีร้านเหล้าแค่ที่ 2 ที่นะครับที่สั่งเข้าไปนะฮะ นี่ขนาดกลางวันนะครับ รีวิวกลางวันเลยนะครับผม แสงยังแรงขนาดนี้ เนี่ยครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ปรับได้หลายแบบนะครับผม ได้หลายโหมดการทำงานเลยนะครับรุ่นนี้